อืม โอ้เหม็นจัง อืมตามกินหน่อยดิ อืมสัญชาตญาณหมาชึบ อืมจากเสียงโตจะเป็นเสียงคำรามโคตรเหม็นอ่ะ อืม แล้วเนี่ย หอมไหม อืม ช่างมันเถอะ เออไอ้อะ โอ้โหเหม็นมากกินเต่าปักส้มเหม็นเน่าอู้ อู้โอ้ปอดแหกครับอืมเนี่ย จึ๊บโอ้ตุ๊กตาน่ารักจัง แต่คนรู้มากยอดเลย อืม ไม่มีปาร์ตี้เลยโถ่ อืมอืม เดี๋ยวก่อนนะ อืม อืม หวาเสียวโอ้ จิ๊บ พ่อครับมีถั่วไหม พ่อขายอ่ะ ขายชื่อให้ อืมเผาบ้านเลย บ้านเผาบ้านดีกว่ากางเกงในโดนไหมอืม อืมอืมอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ